มื้อนี้บ่าวเป้ยพาเลาะมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนะครับ นี่เกี่ยวข้าวนาของบ่าวเป้ยนะครับ เป็นรถเกี่ยวข้าวปานเจริญนะครับ โอ้ เก็บนาข้าวล้มนะครับ ข้าวล้มบนกลาง ข้าวล้มบนกลางกันแท้นะครับ มาดูการเก็บเกี่ยวนะครับ เก็บเกี่ยวสุดยอดมากครับ ขนาดล้มนะครับนี่ ขนาดล้มใส่กันแท้นานะครับ ยอดมากครับ เก็บออกไปเกือบทุกห่วงนะครับ สุดยอดแน่ครับ ใครสนใจได้ก็ปานเจริญนะครับ การช่าง กำลังเกี่ยว เกี่ยวเร็วเกี่ยวดีครับ ดูครับ ดู การเก็บเกี่ยวสุดยอดครับ โอ้ ไงนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับ พามาเบิ่งนะครับ บ่าวเป้ยพามาเบิ่งครับ เดินดูแหละครับ เขาที่เป็นนายหน้านะครับ พ่อใหญ่ปางนะครับ เป็นนายหน้าครับ เบิ่งย่างรอเบิ่ง บ่หา มีนะครับ มีแต่ฮวงข้าวที่เก็บที่ล้มนะครับ แต่มีบ่หลายนะครับ นิดเดียวนะครับ เกี่ยวดีครับ เกี่ยวเร็วพร้อมนะครับ ทันใจมากนะครับ ปานเจริญการช่าง ดูการเดิน เกี่ยว นี่นะครับ มาดู เกี่ยวสุดยอดแน่ครับ ปานเจริญนะครับ ปานเจริญการช่างแม่นครับ โอ้ นี่เก็บเกี่ยวอยู่ข้างแค่ได้นะครับ แต่บ่เห็นหนูเลยอ่ะ บ่มีหนูเลย อยู่โพ้นน่ะ อยู่โพ้นน่ะ เต็มๆ ครับ ทุกคน เต็มๆ นี่นะครับ เป็นร่องเกี่ยวนะครับ โอ้ สุดยอดแน่ครับ บ่มีเม็ดข้าวนะครับเนี่ย
ขนาดข้าวกรอบเลย
ขนาดข้าวผมมันแห้งกรอบหมดแล้วนะครับนี่ ด้านล่างนี่หาเม็ดข้าวที่ยากแฮงครับ บ่มีเหี่ยเลยนะครับเนี่ย โอ้ เกี่ยวดีแฮงนะครับ เออ ลมก็แฮงพร้อมนี่ ดอกดีครับ ข้ามแล้วนะครับ ข้ามแล้ว เต็มบ่อุ้มหนึ่งอาจจะเต็มไม่น่าเนาะ เนาะ เบิ่งแต่เม็ดเขาข้างบนมันออกเม็ดตลอดเลยเด้มันบ่อันนี้ขาดตอนเลยเด้ เวลาเกี่ยว เกี่ยวดีได นี่นะครับเบิ่งนะครับ โอ้กำลังเกี่ยวครับสุดยอดครับ เก็บให้ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ นี่นะครับมาแล้ว มาดู เกี่ยว ทำมิดเลยนะครับ เกี่ยวครับเกี่ยววันเกี่ยว การเรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับ ทิ้งเครื่องไว้นะครับ ไปมาเก็บนะครับ แต่การ ออกไปนะครับแล้วก็ไปเก็บด้านข้างคันแทนานะครับ นี่นะครับมาดูเนี่ยเขาพาดนะครับเนี่ย เป็นเขาพาดคันแทนานะครับ มาดูคนเกี่ยวเขาสิ เทคนิคการเกี่ยวนะครับ การเก็บเกี่ยวเขาที่ล่มนะครับ นะครับตามขอบกล้วยเงินแง่เกี่ยวจนนี่นะครับ เกี่ยวบ่ได้ก็เพราะว่าโดนคอนะครับลำเลียงคอยเขานะครับ เกี่ยวบ่ได้ มาแล้ว ดูการเก็บดูการทำแล้ว สุดยอดครับวิ่งไปแล้ววิ่งไปเพื่อ เอาจากด่านโน้นมานะครับเทคนิคการเกี่ยวดูครับดู เป็นเทคนิคการเกี่ยวใหม่ๆนะครับ ที่ ตามเขาที่ลมใจคันหน้านะครับ ตะปากัน ถอดฟางออกแล้วครับ มันสิเขา มองบ่เห็นนะครับ ยอดมากครับ สุดยอดการเกี่ยวนะครับ โอ้ สุดยอดมากครับ นี่เป็นรถเกี่ยวอีกค่ายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ โอ้ยว่าแป้นเลยครับด้านข้างกันแท้นะครับ เกี่ยวดีบ่ดีนะครับ เกี่ยวดีทุกคันนะครับ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคของคนเกี่ยวนะครับ รถเกี่ยวข้าวดีทุกคันนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคคนเกี่ยวนะครับ มันเป็นเทคนิคของคนเกี่ยวทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรถดีไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับคนเกี่ยวทั้งนั้นนะครับ อย่าไปโทษว่ารถคันนั้นดีไม่ดี ต้องโทษที่ตัวเราเป็นคนบังคับรถนะครับ สุดยอดครับ ต่อไปก็เห็นเมื่อกี้ต้นที่เอาบ่ได้นะครับ นี่มันอยู่บนกระแทแห้งนะครับ เนี่ยแป้นมาเลย
หายาก
หายากแห้งเกือบบ่มีนะ ขนาดข้าวล้มนะครับ มีบ่หลายนะครับ ดู
แกไปรับรถว่ะ แม่นบ่
รับรถไปไหน ฮะ
เพราะว่าเห็นเทรลเลอร์คันหนึ่งจอดอยู่หั่น แต่ว่าเทรลเลอร์คันนี้บ่เห็นหรอกจ้ะ ไป
รับรถไปไหน
รถมันต้องมาอีกคันหนึ่ง
เดี๋ยวไปเกี่ยวลงใส่ไป
โอ้ ทาง
บ่ รถในเรื่องนะ ถ้าเขาในเรื่องบ่
น้อยเรื่องกับออม
เออ
ไปเขาก็ทวด
นี่อยู่เขาตะวันตกทิศเหนือนี่ล่ะ
โอ้ ทางเขาเดือน
เออ ไปทางเดียวกันนั่นแหละ ไปทางเดียวกัน ทางเดียวกัน มองทางเดียวกันเลย ทางนั้นก็หลายไร่อยู่เด้
ฮู้อยู่ ฮู้อยู่
เออ ทางนั้นก็หลายไร่อยู่เด้
เอาออกจากหั้นไปไหนก่อน ก็เอาออกจากหั้นไปก่อนเด้
เอาออกจากนี่ไปพุ่นเลย ออกจากหมู่นี้นะ ตรงนี้เจ็ดไปเลย แต่มันตาหม่องนั้น เขาบ่ได้ก็บ่เอาบ่ดอก นี่ครับ มื้อนี้ลมแฮงพัด โอ้ นี่กล้วยหนูอยู่นี่เอง หนูอยู่นี่เองนี่ อ๋อ หนูอยู่นี่ครับนี่ มีกล้วยนะครับ แต่สิเจอบ่ครับหนู <laughs> สิเจอหนูบ่แค่นั้นล่ะ เมื่อคืนเขาได้ตัวหนึ่ง หลายเด้อในอุ้มเขาอ่ะ ตอนนี้อีก3งานของยาย อีก3งานทั้งนี้ ก็เสร็จ
รถไฟมาคนไหน
รถอ้ำ
ฮะ
รถอ้ำ เกี่ยวอย่างเร็วเนาะ
โอ้ยเกี่ยวนั่นเกี่ยวนั่นเกี่ยวส่งเขาบ่ทันยังว่า
มาส่งเขาบ่ทัน
เออแล่นส่งเขาบ่ทันไหน
รถส่งเขาบ่ทันเงือดหลายมาก็อ้ำโอ้ยเร็วเลยให้มันนั่งบ่พอเข้าเต็มยางแล่นออกมาเลยแม่
ก็ยังว่าเกี่ยวรถแล่นส่งเขาบ่ทันยังว่า
เพราะว่าพี่เห็นคันเนี่ยมันนั่งยางด้นเดือดที่เต็มเนี่ยยางด้น
ในรถแท็กซี่
โอ้ยนี่เขา
ได้
ยังว่า
หกไหลเกี่ยวชั่วโมงน้อยๆหนึ่ง
กันแม่รถแท็กซี่ยังว่า
โอ้ยกันมาเมื่อคืนก็แล้วเลย
ต้องติดรถ
เอากะสิมาแต่มื้อคืนนี่แหละเพิ่นว่าซุมมื้อนั้นเกี่ยวเนาะ
ก็เลยว่ารถมันล่ม
รถดำ
ก็เลยว่ามันล่มก็เลยบ่ให้เกี่ยว
มันต้นรถดำอย่างเดียวม้วนนี่
แล้วคันนั้นก็เสีย รถคันอื่นก็เสีย ก็เลยบ่ให้เราเกี่ยวมื้อเช้าเรามาก็เลยเรายกมาผม
มันต้องรถดำม้วนนี่เกี่ยวที่รถดำเท่จาก
เทเขานำบ่ทันยังว่า
ไอ้รถตุ๊กๆกัน
มันเกี่ยวเร็วมันเกี่ยวดีทำได้ม้วนนี่เกี่ยวงามแฮง
เกี่ยวดีแห้ง แล่นปุดๆๆเลยเขาในนี่บ่เห็นเลย
โอ้พวกนี้บ่เคยผิดหวังเพราะปีดอกคันของซุมหมู่เขานี่
ตกกระเบิงแต่เขามันติดไหลเลยในทั้งเทิงนั่นปุ๊บๆๆๆบ่ขาดสายเลยเลย
แล้วก็บ่เคยได้ยินเขาตีดอกโอ้ข้าวล้มไม่อยากเกี่ยวผู้อื่นน่ะโอ้
ผู้นี้เอาอย่างเดียวเพิ่นว่าผมบ่เคยตีเลยท่านว่า
เอออันนี้มันเอาเหมิดแปลงน้อยแปลงใหญ่บ่ตียังว่า
ล่มเลยท่านว่าน้ำมาโลดท่านว่า
ก็บ่เห็นบ่เกี่ยวหน้าน้ำของปูค่ำน่ะ
เออคันนี้เราบอกโอ้คันมีน้ำบอกเลยเราว่า
แปลงเล็กๆก็เกี่ยวได้หมด บ่ได้ตี
คันมีน้ำมีบอกเลยเราว่ามีน้ำบ่กลัวเลยเราว่าที่ทั้งน้อยเลิกมีน้ำนี่เราว่าบ่ย้านเราว่า โอ้ก็ได้มาแต่เร็วของนี่
โอ้เขาก็ถิ่มทางนั้นบ่ได้ลุงเขาอยู่ทางนั้น
แม่นเราไหวฟังอยู่
แม่น
บ่ได้ว่าหยังเราดอก
ก็เขามาซอยหมู่เฮาได้นี่ก็ ส่ำนี้ก็ดีแล้ว
ก็โอเคอยู่ เกี่ยวสวนเกี่ยวหยังได้สบายเลยบ่ต้องห่วง
แปลงเล็กแปลงใหญ่นาเล็กนาใหญ่เจ้าละนิดละหน่อยเอาให้หมด
มันก็
เขาว่า
ดีแฮงเกี่ยวอยากบ่อยอยากยกรถเด้ โอ้ยตาย
โอ้ซุมหมู่นั้นบ่ดูยกรถเว้ย
ขยันครับ
เขาขยันขึ้นรถเทรลเลอร์เว้ย
<laughs> มวนครับนี่เป็น บ้านเจริญนะครับเนี่ยโอ้โหเกี่ยวดีแฮง ใครอยากเกี่ยวเขาดีๆหรือว่ารวดเร็วติดต่อได้นะครับปานเจริญการช่าง นะครับ โอ้อยู่แล้วเขาหูไปแล้วก็ ที่ถาเบิ่งหนูก็บ่ได้เบิ่งบ่เทื่อเนาะ
อันที่จะเฮาลงให้ เอาแม่ออกย้อนว่ารถคันนี้คันอื่นมาถามเฮาบ่เอา เพราะว่าเราให้เฮาเป็นคนดูแลให้เรานะ แต่เฮาได้เอาคันนี้ไปลงเมื่อวาน มันคนอื่นมาถามอยู่เฮาว่ามัน
คันมันหล่อบ่แตกก็สิ โอ้ย แล้วแต่โดนๆ
แม่น ก็ได้เขาได้เฮาแล้วแต่เมื่อวานนี้หม่องนี้ก็ได้
40 กว่าไร่
ก็สิมาแล้ว ก็สิมาแล้วแต่เมื่อวานมื้อนี้นี่ก็ได้ คันเมื่อวานเฟืองบ่แตกก่อน ฮู้ว่าสิแตกก็บ่ยอมเปลี่ยนเว้ย แต่มันฮู้ว่ามันสิแตกแล้วมันบ่ยอมเปลี่ยน มันเป็นระเบิดเวลา คันมาปุ๊บมันเป็นระเบิดเวลาทันทีเลย คันแม่น
มันว่าอยู่
คันเปลี่ยนตอนจอดอยู่เฮือน มาเปลี่ยนมื้อวานนี่ก็จบงานเลย
มันหาบักหกเหลี่ยมเจอ มันหาหกเหลี่ยม มันหาหกเหลี่ยม ล้อเล่น ว่าแค่ล้อเล่น หาไปมาเป็นเด้อ โอ้ย นี่แหละ พอมันเกี่ยวทางเดียว มันยาก
ลม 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 มันใส่ลม
มันเกี่ยวยาก แม่น เกี่ยวบ่หมด นอนที่เกี่ยวทางเดียว
โอ้ ตั๊กแตนหลายคักนะครับผม